สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 6 กรกฎาคม 2565 นะครับกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนั้นได้ออกแถลงการว่าทางด้านนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนั้นจะเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือว่า G20 ที่เกาะบาหลีของประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 6 และ 7 กรกฎาคม 2565 นี้ ต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่การทูตหมายเลขหนึ่งของรัฐบาลสหรัฐจะเดินทางต่อมายังประเทศไทยเพื่อเข้าเยี่ยมคารวะและพบหารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรวมถึงทางด้านคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ประเด็นสำคัญที่แอนโทนีบลิงเคนต้องการหยิบยกขึ้นมาหารือรวมถึงแผนยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่มีความเป็นเสรีแล้วก็เปิดกว้าง รวมถึงสถานการณ์ในเมียนมาการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในไทยที่ฐานะทำหน้าที่ประธานกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปกประจำปีนี้และสหรัฐนั้นจะรับช่วงต่อในฐานะประธานปี 2566 ตลอดจนการพบปะกับศิษย์เก่าโครงการแลกเปลี่ยนระดับทวิภาคีหลายโครงการและการลงพื้นที่เยี่ยมชมหน่วยงานด้านสาธารณสุขและการปราบปรามการค้ามนุษย์ของประเทศไทยด้วยนี่เป็นกำหนดการนะครับที่ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนั้นได้ออกมาเปิดเผยสำหรับการเดินทาง เยือนประเทศไทยของนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐแน่นอนครับ สถานการณ์ของประเทศไทยเวลานี้ต้องบอกว่ามีบรรดาชาติมหาอำนาจหลายประเทศนั้นก็วนเวียนมายังบ้านเรานะครับก่อนหน้านี้ ทางด้านหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนั้นก็เพิ่งเดินทางมาพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็มีการพบปะหารือกันไปหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับรวมถึงสถานการณ์ในภูมิภาคนะครับเช่นเดียวกับแอนโทนีบลิงเคนนะครับที่จะเดินทางมาประเทศไทยนั้นก็พูดถึงเรื่องของสถานการณ์ต่างๆรวมถึงสถานการณ์ในเมียนมาแล้วก็เรื่องของสถานการณ์อินโดแปซิฟิกแบบเปิดกว้างและก็เสรีดังนั้นเนี่ยครับหลายฝ่ายก็จับตามองการเดินเกมของมหาอำนาจไม่ว่าฝากฝั่งของจีนหรือสหรัฐอเมริกานะครับกับการเดินทางเข้ามาสู่อาเซียนและก็ประเทศไทยเราถี่ขึ้นบ่อยขึ้นซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นก็เป็นการเดินเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นมีความจริงใจต่อประเทศไทยและก็ประเทศในแถบอาเซียนอย่างไร เวลานี้เนี่ยครับสถานการณ์โลกนั้นก็ไม่ปกตินะต่างฝ่ายต่างก็มักจะมุ่งหา พวกเนี่ยนะครับเข้าไปเป็นพันธมิตรดังนั้นการวางตัวของรัฐบาลไทยของประเทศไทยนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในสถานการณ์แบบนี้การที่จะไปเอียงข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นเนี่ยอาจจะสร้างความลำบากใจในการที่จะทำมาค้าขายกับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไปได้ดังนั้นสถานการณ์แบบนี้ก็คงต้องดูนะครับว่ากลยุทธ์ของรัฐบาลกลยุทธ์ของทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเรานั้นจะวางตัวในสถานะไหนอยู่อย่างไรเพื่อให้สามารถนะครับทำมาค้าขายได้กับทั้งสองฝั่ง สองฝ่ายนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ